เปิดเบื้องหลังพิธีวิวาห์100 ล้านของลูกสาวเอ๊ด คาราบาว เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจของคนเป็นพ่อเมื่อล่าสุดเอ๊ด คาราบาวได้ออกมาโพสต์ประมวลภาพวันงานวิวาห์ของลูกสาวพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นสุดประทับใจว่า ผมยังประทับใจงานแต่งงานลูกสาวคนที่สองน้องซีนและจอร์จอยู่ครับเพิ่งรู้ว่าลูกสาวจัดเอง และตั้งใจเตรียมงานมากๆ ผมเก็บตกรูปสวายอยอในงานมาให้ดูเพิ่มครับงานออกมาสวยมากจริงๆโรแมนติกและคลาสสิกมากๆ สถานที่งานจัดที่มวลพิกคาวยายลูกชอบภูเขา และตอนเด็กๆโตที่เขาใหญ่จึงเลือกมาจัดที่นี่ งานแต่งกลางวันเป็นสไตล์พิธีคาทอลิกตามธรรมเนียมผมเดินส่งตัวลูกสาว ให้เจ้าบ่าวเข้าพิธีแลกคำมั่นสัญญาในงานมีวงออเคสตรามาบรรเลงเพลงเพราะๆสไตล์บริเจเทนที่กำลังฮิต ผมก็ไม่รู้จักแต่ฟังมาจากลูกสาวอีกที เข้ากับบรรยากาศมากครับเหมือนอยู่เมืองนอกจริงๆ ส่วนงานกินเลี้ยงเย็นจัดที่สวนทีม Secret Garden แต่ดันฝนตกทำให้ลูกสาวต้องเต้นรำกับจอชกลางฝน ได้ บรรยากาศโรแมนติกไปอีกแบบดังคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้ว่าเราจะฝ่าฟันทุกฤกาลดูของชีวิตไปด้วยกัน และคำอวยพรผมให้ลูกคือขอให้การครองคู่ของลูกมั่นคงตลอดไปเหมือนคู่ชีวิตของผมกับภรรยา เต้นเสร็จงานเลี้ยงเราเลยต้องย้ายเข้าไปจัดในห้องโรงแรมได้ทุกๆบรรยากาศเลยครับงานออกมาสวยขนาดนี้ลูกสาวผมบอกจะผันตัวไปเป็น Wedding Planner ละครับพี่น้อง ต้องขอบคุณน้องแมทธิวดีนมาช่วยเป็นพิธีกรภาษาอังกฤษให้ในงานลูกสาวผม และขอบคุณพี่เถียนบอสใหญ่คาราบาวแดงสำหรับเครื่องดื่มจากเบียร์คาราบาวและวิสกี้เทนโด ครับ ดูรูปภาพเพิ่มเติมที่ IG ลูกสาวผมได้เลยครับใน Text Mood